สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้นะคะ คุณครูจะขึ้นเรื่องใหม่ คือเรื่องจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ หน่วยนี้นะคะจะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ ซึ่งเราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนและการอ่านตัวเลข หลักสิบหลักหน่วยนะคะ ค่าของเลขโดด เรียนเกี่ยวกับการเขียนจำนวนนับในรูปการกระจาย การเปรียบเทียบจำนวน การเรียงลำดับจำนวน และการจัดกลุ่มจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เนื้อหาแรกที่เราเรียนกันจะเป็นเรื่องการอ่านและการเขียนจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทบทวนเรื่องของจำนวนนับกันก่อนค่ะ อ่ะ จากภาพนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีภาพให้นักเรียนนับ และบอกคุณครูว่ามีจำนวนเท่าไหร่ นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีแมวทั้งหมดกี่ตัวคะ ห้าตัวนะคะ ห้าตัวเราสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือได้ดังนี้ค่ะ ตามลำดับเลยนะคะ ส่วนตัวหนังสือเราสามารถสะกดได้ว่า หออาหา หาไม่โท ห้า อันนี้แมวมีจำนวนเท่าไหร่ลูก ห้าตัวนะคะ ต่อมา อ่า ต่อมานะคะจะเป็นจำนวนหลอด เด็กๆคะ เรามาช่วยกันนับค่ะว่ามีจำนวนหลอดทั้งหมดกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีหลอดทั้งหมด สิบ อัน เราสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือได้ดังนี้ค่ะ ตัวหนังสือสามารถสะกดได้ว่า สออิบอสิบ นะคะ สออิบอสิบ อันนี้คือจำนวน สิบ เมื่อคุณครูนำหลอดทั้ง สิบ อันมามัดรวมกัน คุณครูจะได้เป็น หนึ่ง มัด ทางภาพนะคะ อ่า เด็กๆลองนับก็ได้ค่ะว่าในมัดนี้มีหลอดทั้งหมดกี่อัน หนึ่งมัดนี้มีทั้งหมดกี่อันลูก สิบ อันนะคะ อ่า หลอดหนึ่งมัดนะคะจะมี สิบ อัน เราจะเรียกว่า หนึ่งสิบ นะคะ เราเรียกจำนวนนี้ว่า หนึ่งสิบ ต่อไปค่ะ คุณครูมีหลอดอยู่ หนึ่ง มัดนะคะ สิบ อัน หรือที่เราเรียกว่า หนึ่งสิบ คุณครูหยิบเพิ่มมาอีก หนึ่ง อัน กลายเป็น หนึ่งสิบ กับอีก หนึ่ง ใช่ไหมคะ หนึ่งสิบ กับอีก หนึ่ง เราเรียกจำนวนนี้ว่า สิบเอ็ด นะคะ หนึ่งสิบ กับ หนึ่ง เราเรียกว่า สิบเอ็ด เขียนเป็นตัวเลขได้ดังนี้นะคะ เลขฮินดูอาราบิก เลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือ ตัวหนังสือสะกดได้ว่า สออิบอสิบ อเอดอเอ็ด สิบเอ็ด นะคะ หนึ่งสิบ กับ หนึ่ง หน่วย เราเรียกว่า สิบเอ็ด ต่อไปค่ะ คุณครูหยิบหลอดมาเพิ่มอีกหนึ่งอัน กลายเป็นหนึ่งสิบกับอีกสองนะคะหนึ่งสิบกับอีกสองเราเรียกว่าสิบสองเขียนเป็นตัวเลขกับตัวหนังสือได้ดังนี้ลูก สออิบอสิบนะคะสอองอสองอ่านว่าสิบสอง หนึ่งสิบกับสองเรียกว่าสิบสอง ต่อมานะคะ คุณครูหยิบหลอดเพิ่มมาอีกหนึ่งอัน กลายเป็นหนึ่งสิบกับอีกสาม หนึ่งสิบกับสามเราจะเรียกว่าอะไรลูก อ่าใช่แล้วเราเรียกว่าสิบสามนะคะเรียกจำนวนนี้ว่าสิบสามเขียนเป็นตัวเลขและตัวหนังสือได้ดังนี้ค่ะ ตัวหนังสือสะกดได้ว่าสออิบอสิบ สออามอสาม สิบสามนั่นคือหนึ่งสิบกับสามนะคะ อ่ะต่อมา ครูหยิบหลอดเพิ่มมาอีกหนึ่งหลอดกลายเป็นหนึ่งสิบกับอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหมคะหนึ่งสิบกับอีกสี่เราเรียกจำนวนนี้ว่า สิบสี่นะคะเขียนเป็นตัวเลขและตัวหนังสือได้ดังนี้ค่ะ อ่าสะกดตัวหนังสือได้ว่าสออิบอสิบ สออีสีสีไม่เอกสี่ สิบสี่นะคะนั่นคือจำนวนหนึ่งสิบกับอีกสี่หน่วย ต่อมาค่ะ คุณครูหยิบหลอดเพิ่มมาอีกหนึ่งจะกลายเป็นเท่าไหร่คะ กลายเป็นห้าใช่ไหมคะแต่เดิมมีอีกหนึ่งมัดก็เป็นหนึ่งสิบกับห้านะคะในมัดมีสิบก็เป็นหนึ่งสิบกับห้า หนึ่งสิบกับห้าเราเรียกจำนวนนี้ว่า สิบห้านะคะเขียนเป็นตัวเลขได้ดังนี้ค่ะ อ่าสิบห้า สิบห้าสะกดเป็นตัวหนังสือได้ว่าสออิบอสิบ หออาหาหาไม่โทห้า สิบห้านะคะนั่นคือหนึ่งสิบกับห้าหน่วย อ่าต่อไปนะคะ ต่อมาคุณครูหยิบหลอดเพิ่มมาอีกหนึ่งจากห้าก็กลายเป็นหก อ่าก็จะกลายเป็นหนึ่งสิบกับอีกหกนะคะหนึ่งสิบกับหกคือจำนวนอะไรคะ ใช่แล้วคือสิบหกนะคะหนึ่งสิบกับหกเราเรียกว่าสิบหก เขียนเป็นตัวเลขได้ดังนี้ค่ะ อ่าอ่านว่าสออิบอสิบ หอโอกอหก สิบหกนะคะหนึ่งสิบกับหก อ่าต่อมาคุณครูก็หยิบเพิ่มมาอีกหนึ่งหลอด อ่ามีอยู่หกก็กลายเป็นเจ็ดใช่ไหมคะหนึ่งสิบกับเจ็ดหน่วยคือจำนวนใดลูก อ่า คือ สิบเจ็ด นะคะ หนึ่งสิบกับเจ็ด เราเรียกว่า สิบเจ็ด เขียนเป็นตัวเลขและตัวหนังสือได้ดังนี้ค่ะ สะกดตัวหนังสือได้ว่า สออิบอสิบ จอเอดอเจ็ด สิบเจ็ด นะคะ สิบเจ็ด หนึ่งสิบกับเจ็ดหน่วย อ่า ต่อมาค่ะ คุณครูหยิบหลอดเพิ่มมาอีกหนึ่งอัน กลายเป็นแปดนะคะ ภาพนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งสิบกับอีกแปด หนึ่งสิบกับอีกแปดคือเลขอะไรคะ อ่า คือสิบแปดนะคะ หนึ่งสิบกับแปดหน่วยคือสิบแปด เขียนเป็นตัวเลขได้ดังนี้ สะกดคำว่าสิบแปดได้ว่า สออิบอสิบ ปอแอดอแปด สิบแปดนะคะ นั่นคือจำนวนหนึ่งสิบกับแปด เราเรียกว่าสิบแปด ต่อมานะคะ คุณครูหยิบหลอดเพิ่มมาอีกหนึ่งหลอด อ่า จากแปดกลายเป็นเก้านะคะ มีอยู่หนึ่งสิบกับอีกเก้าหน่วย รวมกันเรียกว่า สิบเก้านะคะ หนึ่งสิบกับเก้ารวมกันเรียกว่าสิบเก้า เขียนเป็นตัวเลขได้ดังนี้ค่ะ สะกดตัวหนังสือได้ว่า สออิบอสิบ กอเอาเกาเกาไม่โทเก้า สิบเก้านะคะ อ่า หนึ่งสิบกับเก้าหน่วย ต่อมาค่ะ เดิมมีอยู่เก้าเพิ่มมาอีกหนึ่งกลายเป็นสิบ เพราะฉะนั้นเดิมในมัดมีหนึ่งสิบใช่ไหม อันนี้ก็สิบ
จึงนำ
เศษสิบนะคะ มารวมเป็นอีกหนึ่งมัด ก็กลายเป็นสองมัด สองมัด ซึ่งมีมัดละสิบ ก็กลายเป็นสองสิบนะคะ สองสิบกับศูนย์ เพราะว่าไม่มีเศษเลย เห็นไหมคะ ไม่มีเศษอยู่เลย ก็กลายเป็นสองสิบกับศูนย์ ซึ่งเราเรียกจำนวนนี้ว่า ยี่สิบ นะคะ ไม่ใช่สองสิบนะลูก เวลาเราอ่านจำนวนตัวเลขเราอ่านว่า ยี่สิบ อ่า เขียนเป็นตัวหนังสือกับตัวเลขได้ดังนี้ สะกดคำว่า ยี่สิบ ได้ว่า ยออียี ยีไม่เอกยี่ สออิบอสิบ ยี่สิบ นะคะ สองสิบกับศูนย์หน่วยนะคะ สองสิบ อ่า ต่อมานะคะ เราจะมาช่วยกันนับจำนวนนะคะ จากรูปภาพต่อไปนี้ เริ่มจากภาพแรกนะคะ เป็นภาพหัวใจ นักเรียนจะสังเกตว่าเขาแบ่งหัวใจมาสองกอง โดยหัวใจกองแรกมีทั้งหมด สิบ ดวงนะคะ เมื่อเราเรียนเรื่องจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ แล้ว เราไม่จำเป็นต้องนับจำนวนโดยเริ่มจากหนึ่ง ให้นักเรียนนับต่อจากสิบไปได้เลย เมื่อนักเรียนรู้อยู่แล้วว่าหัวใจกองแรกมี สิบ ดวง นักเรียนก็นับต่อจากสิบไปที่เศษนะคะ มีเศษอยู่สามดวง คือหนึ่ง สิบ กับสาม บางคนก็ตอบได้ทันทีว่าคือ สิบสาม แต่ถ้าบางคนไม่มั่นใจ อ่า หนูรู้อยู่แล้วว่าหัวใจกองแรกมีสิบ หนูก็นับต่อไปเป็น สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม นะคะ นักเรียนก็จะได้ทั้งหมด สิบสาม ดวง ต่อมารูปดินสอนะคะ ดินสอในมัด มีอยู่สิบแท่งก็คือหนึ่งสิบ หนึ่งสิบเราก็นับต่อนะคะ นับต่อจากสิบก็เป็น สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ก็จะได้ดินสอทั้งหมด สิบเจ็ด แท่ง โดยที่เราไม่ต้องนับตั้งแต่หนึ่งนะคะ เรานับต่อจากสิบได้เลย อ่ะ ต่อมาก้อนอิฐนะคะ บล็อกสี่เหลี่ยม แถวนะคะ ที่อยู่ตั้งเรียงกันแถวแรกเนี่ยมีทั้งหมด สิบ ก้อน แล้วก็มีเศษอยู่อีกสอง เราเรียกว่า หนึ่งสิบ กับ สอง หน่วยนะคะ หรือถ้าเราจะนับเราก็นับต่อจากสิบ มีอยู่สิบแล้วแถวแรกนะคะ เราก็นับเป็นต่อเป็น สิบเอ็ด สิบสอง ก็ได้ สิบสอง อ่า แบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมา อ่า เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมค่ะ บล็อกสี่เหลี่ยมอันแรกแถวแรกนะคะ ยาวๆนั้นมี สิบ อัน หนูก็นับต่อไปที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็ได้ สิบห้า อัน หรือบางคน อ่ะ รู้อยู่แล้วว่าแถวแรกมี สิบ ก็เป็น หนึ่งสิบ มีเศษอีก ห้า อัน หนึ่งสิบ กับ ห้า ก็รวมกันเป็น สิบห้า วิธีนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมา ลูกแก้ว ลูกแก้วในขวดโหลมีอยู่ สิบ มีอยู่ สิบ นักเรียนก็นับเศษต่อ สิบ และนับที่เป็นเศษค่ะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ก็ได้ สิบเก้า นะคะ ต่อมารูปดาวนะคะ ลักษณะจะคล้ายรูปหัวใจเลย คือกองแรกที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนั้นจะมีทั้งหมด สิบ ดวง เมื่อมี สิบ เราก็นับต่อไปที่เศษนะคะ มีเศษอยู่ สี่ ดวง เราก็นับต่อจาก สิบ สิบ และ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ก็จะได้ดาวทั้งหมด สิบสี่ ดวง แบบนี้นะคะ ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวคุณครูก็มีการบ้าน แต่ก่อนการบ้านนะคะ เรามาทบทวนเรื่องจำนวน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ก่อนค่ะ อ่า จากแผนภาพแรกนะคะ ช่องแรกมีจำนวน หนึ่งสิบ กับอีก ศูนย์ หน่วย เราเรียกจำนวนนี้ว่า สิบ ต่อมา แผนภาพนะคะ มี หนึ่งสิบ กับ หนึ่ง หน่วย เราเรียกจำนวนนี้ว่า สิบเอ็ด ถัดมานะคะ หนึ่งสิบ กับ สอง หน่วย เราเรียกจำนวนนี้ว่า สิบสอง ด้านล่างค่ะ หนึ่งสิบ กับ สาม หน่วย เราเรียกจำนวนนี้ว่า สิบสาม อ่า ต่อมานะคะ หนึ่งสิบ กับ สี่ หน่วย เราเรียกจำนวนนี้ว่า สิบสี่ หนึ่งสิบ กับ ห้า หน่วย เราเรียกว่า สิบห้า หนึ่งสิบ กับ หก หน่วย เราเรียกว่า สิบหก หนึ่งสิบ กับ เจ็ด หน่วย เราเรียกว่า สิบเจ็ด ต่อมาค่ะ หนึ่งสิบกับแปดหน่วย เราเรียกว่า สิบแปด หนึ่งสิบกับเก้าหน่วย เราเรียกว่า สิบเก้า และสุดท้ายนะคะ มีจำนวน สิบ รวมกันอยู่ สองสิบ เราเรียกว่า สองสิบ กับศูนย์หน่วย ซึ่งรวมกันเป็น ยี่สิบ นะคะ ทีนี้สรุปการเรียนวันนี้ได้ว่าเราสามารถบอกจำนวนของสิ่งต่างๆได้โดยการนับนะคะ ทีนี้การบ้านในวันนี้ให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ หน้าที่ หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบสาม ให้นักเรียนเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือ โดยนักเรียนสามารถใช้วิธีการนับ แบบที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้นะคะ เช่นภาพแรกเป็น ลูกแก้วในโหล ในโหลมีอยู่สิบ นักเรียนก็นับต่อจากสิบไปเป็น สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นักเรียนก็ใส่เลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและเขียนเป็นตัวหนังสือตามลำดับนะคะ ส่วนอีกหนึ่งหน้า ให้เขียนจากตัวหนังสือเนี่ยเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทย นะคะ ส่วนด้านล่างให้แปลงจากตัวเลขไทยเป็นตัวหนังสือ วันนี้มีสองหน้านะคะ แบบฝึกหัด สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ